สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้จะพามาติดตามผลงาน หลังจากการ เลือกยอด ทุเรียนที่ ตัดไปแล้วนะครับ เลือกยอดสำเร็จแล้วเมื่อวันที่ 11 วันที่ผ่านมานะครับ สำหรับทุเรียนนกขมิ้นนะครับ นกขมิ้นเหลืองอ่อน จึงเหลือกิ่งประธานไว้1กิ่งครับ ตัดทิ้งไป1กิ่งนะครับ ดูณขนาดนี้ เชื่อว่าได้ไปต่อครับ สำหรับนกขมิ้นต้นนี้ ดู ได้ไปต่อครับ ยอดพุ่งดีครับ หลังจากตัดสินใจ เลือก1กิ่งนะครับ เพื่อทำเป็นยอดประธานแทน อันนี้ค่อยชื่นใจหน่อยนะครับ นกขมิ้น ทุเรียนดังจังหวัดตราดครับ ซื้อกิ่งพันธุ์มาจากบุรพาพันไม้ครับ ต้นนี้หลายตังค์อยู่ครับซื้อมา ตอนนี้2 ปีกว่าแล้วครับ แต่ด้วยเนื่องจากว่าต้นก็ไม่สมบูรณ์นะครับ ต้นไม่สมบูรณ์ ต้นเปลือกต้นแห้งลีบ นะครับ แล้วก็เจอเชื้อราชมพูเล่นงาน ยับเยินเลยนะครับ ก็เลยตัดสินใจเอา ตัด ต้นนะครับทิ้งหลังจากที่เขามี กิ่ง แตกขึ้นมาสวยๆ2กิ่งนะครับ หลังจากนั้นก็มาเลือกตัด กิ่งใดกิ่งหนึ่งเหลือไว้กิ่งเดียว ทำหน้าที่เป็นยอดประธานแทน ถือว่าสมบูรณ์สุด ในรอบ2 ปีที่ผ่านมานะครับ ก่อนหน้านี้โห ใบกิ่งเนี่ยดูไม่ได้เลยครับ เจอราชมพูเล่นงาน นกขมิ้น โอ้เราได้ไปต่อครับ ส่วนโคนนี่ผมจะเอาไว้อย่างนี้นะครับ ว่างๆก็จะมา ดึงที่ หญ้าชิดโคนนี่ออกให้โล่งไว้เท่านั้นเองส่วนรอบข้างนี้จะทำให้มันโปร่งไว้ โดยเอาใบไม้เอากิ่งห้องกิ่งแห้ง มา ทับถมไว้ เพื่อให้ดินมันโปร่ง ให้หญ้ามันแทงขึ้นสูงมันจะได้เปิดหน้าดินให้มันโปร่ง ไม่งั้นก็จะแน่นมากแน่นอย่างเงี้ย หญ้าที่ปูสนามหญ้านะครับ ได้ไปต่อแล้วครับสำหรับต้นนี้ เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ ใบไม้ก็โดนแมลงกินมั่งนะครับยามค่ำคืน ก็ไม่เป็นไรครับ พึ่งพาอาศัยกัน ถ้าไม่รุนแรงมากนัก เพราะเราไม่ได้ใช้สารเคมีอะไร นานๆครั้งปีละครั้งสองครั้งครับที่ใช้ สารเคมีก็คือเซฟวิน85เท่านั้นเองครับ นี่ก็2 ปี 3 ปีนะครับ สำหรับกบชายน้ำครับ สวยงาม กบชายน้ำ จัดว่าโตไวครับ 3 ปี ได้อย่างนี้ถือว่าโอเคครับ แต่นี่เลยครับ ชะนีไข่ปลาจีนนะครับ ชะนีไข่ปลาจีน ซื้อ ทุเรียนชะนีกินแล้วก็เอาเม็ดมาปลูกตรงนี้เลยนะครับ นี่2 ปีนะครับ2 ปีเต็มไปแล้วนะครับ ช่วงพฤษภานี่ครับครบ2 ปีนะฮะ สำหรับชะนีตัวนี้นะครับ ได้แค่นี้เองครับ ไม่เป็นไร ไปเรื่อยๆดูกบชายน้ำสวยงาม สวยงามเป็นยิ่งนัก ใบเบยสวยครับ ใบก็จะเป็นเอกลักษณ์ ตระกูลกบ โอเคครับผมคลิปนี้พอจะไว้ได้แล้วครับ ขอบคุณสวัสดีครับ